เคล้าคนที่เป็นทองแดง แล้วก็ตับคนที่เป็นเหล็ก ของพวกนี้นั้นจะอยู่ได้ก็กับเกจิอาจารย์
ยังขาดฟันที่ขึ้นกลางเพดานปากคนอีกอย่าง ถึงจะเป็นไตรภาคี
อิทธิพลของอัลฮาวียาลู เรียกตัวเองว่าเป็นโจรศักดิ์สิทธิ์ปกคลุมแทบทุกเขตของเขานั้นไว้ทั้งหมด
นับแต่นี้ประเทศของเราจะก้าวเข้าสู่ยุคใหม่
เองสัญญาว่าจะเลิกเป็นโจร ข้าจะจับเป็นเอง
รู้ไหม ว่าทำไมข้าถึงเกลียดตำรวจ เพราะพวกมึงอ่ะมันคือจอมฉกฉวย
เสือสมัยก่อนนั้นมักจะมีคาถาอาคมในการป้องกันตัวจากศัตรู ฉะนั้นในการปราบโจรจึงไม่ใช่เรื่องง่าย แม้ตำรวจจะเก่งแค่ไหน ก็อาจต้องใช้เวลาจับเป็นเดือน เป็นปี หรืออาจตลอดชีวิตก็เป็นได้ ตำรวจอย่างขุนพันธ์จึงต้องใช้คาถาอาคมและของขลังในการปราบเสือให้อยู่หมัดและป้องกันตัว
ก็หลายที่ก็บอกเหมือนกันว่าท่านคือตำรวจที่มีอาคม คือ มีอาคมอันนี้อันนี้ที่ที่มันโดนใจมากเลยคือมีอาคม
รู้จักครั้งแรกเมื่อปี ก็น่าจะสามสิบกว่าครับพยายามหาหนังสือมาอ่านเพราะว่ารู้ว่าท่านเป็นคนที่มี เกี่ยวกับพวกคาถาอาคม
ใครก็ตีความคาถาอาคมอาจจะมองว่ามันมันมันอาจจะเป็นเรื่องโบราณข้ามคืนหรือเปล่าแต่สำหรับเราเรารู้สึกว่ามันโคตรเมจิกเลย
ภาคใต้นี่ สิบแปดคนที่ตาย ถ้าไม่ตายก็หนี ถ้าไม่หนีก็ติดคุก คือพ่อจะกัดไม่ปล่อยไงหมายแดงจากกรมตำรวจสั่งให้พ่อไปจับนี่ จะไม่มีโจรธรรมดานะจะเป็นเสือเสือทั้งนั้น ประเภทที่คนอื่นจับไม่ได้คนอื่นยอมแล้วบางคนตามจับมาแปดปีสิบเอ็ดปีถ้าออกไปจับผู้ร้ายเนี่ยจะดูฤกษ์ยามถ้าจับไม่ได้ท่านจะไม่เข้าบ้านห้าเดือนหกเดือนนอนอยู่ในป่าช้าท่านเรียนทางไสยศาสตร์มา ท่านจะดูฤกษ์ยามพ่อผมจะดูดวงชะตาคนไหนบาดเจ็บคนไหนจะตายนี่จะไม่พาไปเสือภาคใต้นี่เขาจะเก่งทางวิชาทางเครื่องรางคือคุณพ่อฝึกมาตั้งแต่เล็กๆไฟรู้ด้านนี้อยู่แล้วพอจบจากนักเรียนนายร้อยก็ได้ไปบรรจุที่พัทลุงก็ได้ไปศึกษาต่อที่นั่นเพราะว่าโจรสมัยก่อนนี่เขามีวิชาทั้งนั้นไม่นั้นเราก็ตายยิงไม่ออกยิงไม่เข้าฟันไม่เข้าแทงไม่เข้าเนี่ยสุดท้ายก็ต้องใช้วิชา คาถาอาคมคุณพ่อผมนี่ตอนไปเรียนไสยศาสตร์ที่เขาอ้อนี่ทางเขาอ้อก็จะมีนะจะมีตำรายาตำราพวกว่านพวกสมุนไพรคือวิชาเขาจะทำได้หมดรักษาได้ตั้งแต่เกิดจนตาย
ในอดีตวัดเขาอ้อจังหวัดพัทลุงแห่งนี้เคยเป็นสำนักเขาอ้อตักศิลาแห่งไสยเวทแห่งภาคใต้เป็นแหล่งวิทยาคมทางไสยศาสตร์แบบพุทธอาคมที่มีชื่อเสียงโด่งดังมานานที่ถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่นให้แก่ลูกศิษย์มาอย่างต่อเนื่องก่อนจะเปลี่ยนเป็นวัดเขาอ้ออย่างที่เห็นในเวลาต่อมา ที่ถ้ำฉัตรทันบรรพตถ้ำที่ในอดีตพลตำรวจตรีขุนพันธรักษ์ราชเดชนายตำรวจมือปราบจอมขมังเวทได้เคยมากินยาแช่ว่านเพื่อความคงกระพันชาตรีและป้องกันโรคร้ายรวมถึงการศึกษาวิชาการแพทย์ต่างๆที่นี่ด้วย นอกจากเราจะได้เห็นรางแช่ว่านแล้วยังมีรูปปั้นเกจิอาจารย์หลายท่านตั้งอยู่เพื่อให้คนที่มาได้สักการะด้วย
เรื่องปฏิบัติธรรมเรื่องนั่งวิปัสสนาก็จะไปปรึกษา ท่านรังหรือท่านจาริกจาริโกที่สำนักสงฆ์วัดห้วยเตงท่านจะไปเยี่ยมพระทุกเดือนจะพาผมกับน้องชาย ไปกันไปเยี่ยมไปถวายของเสร็จพอท่านฉันเสร็จพวกผมก็ลงมาข้างล่างคุณพ่อจะไล่ลงไปเลย
นอกจากเรื่องคาถาอาคมแล้วอีกเรื่องที่ท่านขุนพันธ์มีความสนใจไม่แพ้กันก็คือการปฏิบัติธรรมนั่นเอง
คุณโยมที่ท่านมาเป็นส่วนตัวนะ ท่านก็ มาสนทนาเรื่อง เกี่ยวกับ วิปัสสนาท่านมีความสนใจถึง ปัญญาที่ว่า เออ ในสุดท้ายที่ว่าเวลาเราจะดับชีวิตเนี่ยมันต้องมี อะไรที่ ดับกรรมทุกอย่างได้ แล้วก็ ท่านศรัทธาลึกๆนะก็คือ ท่านก็ เห็นถึงความเป็นจริงในพุทธศาสนาที่ว่า มีสวรรค์ แล้วก็มีนิพพาน
หากไม่นับเรื่องคาถาอาคมสิ่งที่ท่านขุนพันธ์พกติดตัวทุกครั้งเวลาปราบเสือก็คืออาวุธและเครื่องรางของขลัง และนี่คือของประจำตัวของมือปราบจอมขมังเวทแห่งเมืองไทยพลตำรวจตรีขุนพันธรักษ์ราชเดชท่านขุนคนสุดท้ายของสยามประเทศ
อันนี้นี่หน้าผากเสือนะอันนี้หน้าผากเสือ ครับอันนี้เข้าใจว่าเป็นของเขาอ้อนะ อันนี้เป็นปืนประจำตัวของคุณพ่อนะ อันนี้นี่ตอนนั้นซื้อนี่ราคาหกสิบบาทนะเป็นปืนโค้นตามมาแล้วคุณพ่อก็ไม่ได้เปลี่ยนปืนอีกเลยใครจะซื้อกระบอกใหม่ให้ก็ไม่ยอม อันนี้เป็นดาบของพญาพิชัย นะครับ ได้มาจากหลวงกล้ากลางนรงค์พาติดตัวตลอดที่ไปปราบผู้ร้ายอันนี้ก็เป็น มีดพก ประจำตัวของคุณพ่อนะ ใช้ตั้งแต่ต้นจนจบจนเกษียณอายุอันนี้เป็นมีดซึ่ง คุณพ่อได้มายังไงผมก็ไม่ทราบนะอันนี้เป็นมีดที่เขาตีแล้วก็ชุบน้ำยาเลือดออกแค่แมลงวันกินอิ่มนี่จะตายนะแล้วเวลาผมทำความสะอาดคุณพ่อสั่งไว้ว่าให้ระวังนะอย่าให้บาดมือเพราะไม่มียาแก้ อันนี้เป็นไม้เท้าที่คุณพ่อใช้มาตลอดนะมัน ไม่ใช่ใช้ค้ำนะใช้ถือ เป็นไม้ถือนะแต่ ใช้อันนี้อันนี้ก็เหมือนกันนะ คือจะเปลี่ยนกันสองอันนี้นะ ถ้าทิ้งไว้ให้ลูกหลานคือความดีและตัวอย่างนะ ยศตำแหน่ง หน่วยงานเป็นคนให้ แต่เกียรติชาวบ้านเป็นคนให้ ให้จำไว้แล้วก็สอนลูกน้องนะว่า อย่ารับสินบาทคาดสินบนหมายถึงการทำงานแบบซื่อตรงจะทำให้ชาวบ้านนี่เชื่อถือนะที่ผมว่าเนี่ยคือแนวทางทางหนึ่งที่ประสบความสำเร็จสิ่งที่คงกระพันที่สุดคือความดีนะเพราะความดีนี้ไม่มีวันตาย ถึงแม้คุณพ่อจะไม่มีชีวิตอยู่แล้วความดีของคุณพ่อก็ยังมีให้เห็นอยู่